Happy Birthday เซฮาย เซฮายสี่ขวบนะคะ ให้พี่เขาดูว่าเขียนยังไงอ่ะพี่เขาก็ลงมือตกแต่งเขียนชื่อได้เลย
อาจารย์เป่า
ของเซฮายเขามี
HarpHi TV HarpHi TV
สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เป็นวัน Happy Birthday เซย์ฮาย เซย์ฮายสี่ขวบนะครับ วันนี้เซฮายจะมาเลือกเค้กเองเลยนี่ร้านเดียวกับพี่ฮาร์ปเลยนะ ร้านเดียวกับเด็กฮาร์ปเลยนี่นี่เขาจะเลือกดูซิมาลุ้นกันว่าเขาจะเลือกเค้กลายไหน เอามาสิ เอาหูยูนิคอร์นยูนิคอร์น rainbow ก็มี เอามาดูเซฮายจะเอาอันไหน โอ้โหหูหัวใจหัวใจเซฮายก็ชอบ อันไหนล่ะ เอาไหน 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 เซฮายได้หรือยัง โอ้โห สีฟ้าก็สวย เอาซิเอาซิงานนี้เด็กฮาร์ปก็อยากเลือกเลยนะ เพราะว่าวันนั้นมามันไม่สวยแบบนี้ เอาไหน เอาไหน เอาได้ยัง ได้ยัง นี่ เขาชอบแบบนี้เหรอ เอาไม่ใช่ ได้ยัง ได้ยัง เอาให้เลือก ปล่อยให้เขาเลือกก่อน โอ้โห มีแต่สวยๆเลยวันนี้ อันนี้ นี่ นี่ เขาได้ชมพู ชมพู แล้วก็มี candy ข้างบน โอ้โห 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 เด็กครับ กดหัวน้องเลย อันไหน อันไหน ได้แล้วนะ อันนี้เดี๋ยวรอรออ่ะระหว่างที่รอให้พี่เขามาหยิบเค้กให้ไปเขียนชื่อ ก็มาดูกันว่าสองคนนี้จะกินอะไรรออ่ะนี่นี่เด็กฮาร์ปกินไส้กรอกฮอทดอกฮอทดอกฮอทดอกชีสเขาเรียกว่า corn dog นั่นเอง อันนี้อะไร โอ้โหโอ้โห เซฮายเลือกใหญ่เลย ใส่ rainbow ด้วย มีสตรอเบอรี่ โอ้โห สตรอเบอรี่โคน เอาเขาจะกินไอติมรอกันนะทุกคน แต่ว่ารอบนี้เด็กฮาร์ปไม่กินไอติมนะ โอ้โห เป็นไปได้ยังไงเนี่ย ไม่ชอบไอติมหรือไงเนี่ย เซฮายนะ ของโปรดเลยไอติม อันไหน อันไหน ได้แล้วนะ ได้แล้ว เดี๋ยวสั่งรอ สั่งไอติมรอโห เมนูไอติมเขาเยอะมากๆ ทุกคน มีแต่น่ากินทั้งนั้นเลย เลือกไม่ถูกแล้วเนี่ย แม่ก็อยากกินด้วยแล้วเนี่ย อ่ะ ระหว่างรอทำอะไรกันดีอ่าอ่าอ่าโยกไปโยกมา รอ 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 อ่ะเด็กฮาร์ปหิวแล้ว โอ้ โอ้ หิวแล้ว โมโหหิวแล้วมา ระหว่างที่เรารอไอติมนะทุกคน เดี๋ยวเด็กฮาร์ปจะพา พาเซฮายมาเอาเต้นโยก อ่ะโยกรอ โยกไปโยกมารอ อ่ะเต้นรอละกัน แก้เบื่อ แก้เบื่อ แล้วรอพี่เขามาหยิบเค้กให้ด้วยเนี่ย พี่เขายังไม่ได้มาหยิบเค้กเลย เอามา ถึงคิวที่เราจะได้เอาเค้กไปตกแต่งแล้วทุกคน เปิดตู้เลยนี่ เซฮายชอบอันนี้ พี่เขามาแล้ว หยิบเค้ก โอ้ใหญ่มาก เค้กไอติมนะทุกคน นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ วพี่เขาจะเอาเค้กขึ้นบนขึ้นบนแท่นวางตกแต่ง อ้าวเซฮายก็เฝ้าเอาเอาเด็กฮาร์ปเด็กฮาร์ปเขียนชื่อให้น้อง โอ้โหเขาเก่งละเขาเขียนชื่อให้น้อง ให้พี่เขาดูว่าเขียนยังไงอ่ะพี่เขาก็ลงมือตกแต่งเขียนชื่อได้เลยอ่ะเขียนชื่อก่อนอ๋อแต่ว่ามันไม่มีสีขาว พี่เขาบอกว่าครีมสีขาวหมด เอาใช้ครีมสีแดงไม่เป็นไรเซฮายก็ชอบสีแดงอยู่อ่าเขียนชื่อสุขสันต์วันเกิดเซฮายเสร็จแล้วพี่เขาจะทำอะไรให้เพิ่มไหมมาดูกัน โอ้พี่เขาเขียนรูปหัวใจให้นี่รู้ด้วยว่าเซฮายขอหัวใจ ปิดฝาทุกคนเราจะกลับบ้านกันแล้ว เราจะไปเป่าเค้กที่บ้านกับวันเกิดเล็กๆของเซฮายสี่ขวบไปกันเลยโหโหดีใจโอ้โห นี่มาถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้วเค้กพร้อม จุดไฟที่เทียนแล้วทุกคน เทียนโอ้โหดับดับ จุดไฟแล้วก็ดับโอ้โห เซฮายอายุสี่ขวบนะเราจะได้เป่าเค้กกันแล้วมา ทุกคนพร้อมหรือยังเซฮายพร้อมเป่าแล้ว
เร็วลอง
Happy birthday say hi
Happy birthday Happy birthday say hi เย่อันนึงมันดับ
Happy birthday say hi Birthday Happy birthday Happy birthday say hi
Happy birthday โล
อาจารย์เป่า
ของเซฮายเขามีความสุขมากกับเค้กไอติมของเขาแหละ โอ้โห แล้วเสร็จหลังจากนี้เราก็จะตัดเค้กแบ่งกันกินแล้วนะทุกคนฝากติดตามช่อง HarpHi TV ด้วยนะจ๊ะ
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
subscribe อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะๆ เยอะๆ เยอะๆ เยอะๆ